โยสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในเกมชู่ชู่ชาแบบของปลอมในโทรศัพท์นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง อะไรอ่ะให้เขียนชื่อ เออ จูจบในเกมนี้นะผมก็ไม่รู้มันเป็นยังไงนะมันก็จะ อันนี้กัน อะไรอ่ะ T U F left อะไรอะอะไร ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับโอ้โหสทาวส แล้ว อะไรอ่ะ เออเออเออ อะไรอ่ะ นี่ใช่เกมชู่ชู่เช้าอย่างที่ฉันรู้ไหม ฉันนั่นคืออะไร ฉันอยากเห็น ฉันอยากเห็นเช้า เช้า ตามเช้าไปคือเกมนี้มีแต่โฆษณา อะไรอะอะไรอะไร หลบหนีมัน มันบอกว่าผมตายคืออันนี้นะเราเล่นเกมผีเราเราเลยเปิดอวตารเซนเซอร์นะครับ มา อะไร เริ่มกลัวเช้าแล้วเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ มาแล้ว มาแล้วมา หรือว่าต้องใช้ แจ้งมือแดง ตะปบตะปบหน้าชาวตะปบหน้าชาวตะปบหน้าชาว ลันลัน เฮ้ย